ไข่แฟด
เออโอ้ยมีไข่แฝดด้วยโอ้
เข้าไปอยู่ในไส้นะครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
นี่
นี่ค่ะ
ค่อยๆ เห็นวิธีกันแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
โอ้อันนี้สวยๆเลยครับคุณผู้ชมหน้าตาดูดีอยู่แม่
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเจอกันตอนเย็นนะครับแม่บอกให้มาถ่ายนะครับแม่จะทำอะไรอ่ะ
แม่จะทำ ไส้ยัดไข่ย่างนะคะพรุ่งนี้
อ๋อนี่นะครับ
นี่ค่ะ
ตอนนี้แม่ก็ล้างไส้อยู่ใช่ไหมแม่
นี่ค่ะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยว
อ๋
ยายใส่แป้งมันก่อนนะคะ
อล้างก็แป้งมันกับอะไรนะเกลือใช่ไหม
เกลือค่ะเกลือ นี่นะคะ
ตามแบบฉบับของแม่นะครับ ล้างไส้ให้สะอาดนะครับ
วันนี้ยายเห็นว่าไส้มันสวยดีนะคะเนี่ย นี่นะคะ
ครับคุณผู้ชม เปิดน้ำแล้วครับ ล้างแป้งมัน
ค่ะไม่ให้มันเหม็นเดี๋ยวเกลืออีกทีนะคะ
เกลือนะครับ ครับไส้สวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไส้ยัดไข่ย่างใช่ไหมแม่
นี่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้องติดตามชมว่าเป็นยังไงนะครับ
พรุ่งนี้เช้านะคะ
แต่แม่จะชอบล้างตอนเย็นไว้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ <laughs> พอดีวันนี้มันมีตลาดหน้าบ้านนะคะก็เลยไปซื้อมาค่ะตอนเย็น
อ๋อ มีตลาดนัดนะครับวันนี้
ก็เลยได้ นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่นะครับ
ล้างเข้าไปข้างในเลยนะคะนี่ค่ะ
ล้างยันข้างในเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
ได้มาครึ่งโลแล้วเนี่ย
พ่อครึ่งโลนู่นอีกต้มนู่นอีก <laughs> พ่อจะกิน ก็เลยซื้อมาต้ม นี่ก็เลยแบ่งไว้4 เส้นเนี่ย
แบ่งไว้ทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะใส่ไข่นะคะไข่ปรุงแล้วก็ย่างนะคะ นี่ค่ะ
แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะยายตัดไอ้นี้มันออกแล้วนะคะไอ้ตรงที่มันเป็น มันตรงเนี้ย มันก็จะเดินได้ยาวๆเส้นยาวๆอย่างนี้นะคะนี่นะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าล้างอย่างนี้นี่คงไม่ขมแล้วเนาะแม่เนาะ
จะไม่ขมหรอกจ้ะ ออกหมด ขมๆออกหมดเนี่ย
นี่ครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยใช่ไหมแม่
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยายก็จะใส่อับไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะคะ
เดี๋ยวใส่อับไว้นะครับไม่ต้องหมักอะไรใช่ไหมแม่
ไม่ต้องหมักอะไรเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับ
ค่ะตอนเช้านะคะนี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หนึ่งคืนผ่านไปไวเหมือนโกหกครับคุณผู้ชม
มาเลย
<laughs> มาแม่ เราจะทำอะไรยังไงกัน
วันนี้เราจะ ทำไข่ยัดไส้อ่อนย่างนะคะ นี่นะคะเครื่องปรุงของเราก็จะมีไส้หมูแล้วก็จะมีไข่นะคะไข่ประมาณ7ฟองนะคะ
โหใช้เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะค่ะ ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะพริกไทย1ช้อน ชานะคะ อันนี้ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะเราจะทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะครับ
นี่ น้ำตาลใส่น้ำตาลมะพร้าวหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็จะมีผงนัวนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีพริกป่นค่ะแล้วก็มีข้าวคั่วมะนาวนะคะ
อ๋อครับผม
น้ำปลาค่ะน้ำปลาอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> น้ำปลาค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมา
ปลานะครับ
ผสมไข่กันเลยนะคะขั้นตอนนะคะเราจะตีไข่ลงไปเลยนะคะ
อันนี้ตอนเช้านะครับคุณผู้ชม ตอนเช้าเลยนะครับ
พาลูกทำแต่เช้าเลยค่ะวันนี้
<laughs> 7 ฟองครับวันนี้ เยอะมากโอ้ยอันนี้ถ้วยใหม่เรานี่แม่
ใช่ใช่เอามาใช่ใช่
ที่เราไปซื้อลำปางมา
ใช่เราเอามาตีไข่เลย
อ๋อ ถ้วยมันสูงดีเนาะ
ใช่
เขาจะตีเหมาะ
นี่นะคะ
เฮ้ย <laughs> ไข่แฟด
โอ้ยมีไข่แฝดด้วย นะคะเราจะตี อันนี้ยายไม่มีที่ตีนะคะยายใช้ซ้อนส้อมตีเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวครับ
ซอสปรุงรสนะคะ พริกไทยป่นค่ะ
โอ้
แล้วเราก็ตีไปเลยนะคะ โอ้ ตีทิ้งกระเด็นกระดอนเลยค่ะ
<laughs>
ถ้าท่านผู้ชมอยากให้มันเนียนท่านผู้ชมก็เอาไปกรองได้นะคะ เอาไปกรองแต่ยายไม่กรองมันจะได้หอมๆนะคะเดี๋ยวยายจะเพิ่มน้ำนิดหน่อย
ใส่น้ำนิดหน่อยครับ
นี่นะคะ
อ๋อต้องตีให้
ให้มันแตกเลย ถ้า
พริกไทยเนาะแม่เนาะ
พริกไทยมันเป็นก้อนไม่เป็นไรถ้าเกิดแล้วนั้นเราก็ ถ้าเกิดจะไม่ให้มันมีผงพริกไทยเลยเราต้องกรองแต่เราไม่ต้องกรองหรอก
เราไม่ต้องกรองนะ
จ้ะเอาช่างมันเถอะไม่เป็นไร
แต่ถ้าสูตรนี้ถ้าทำขายนี่ต้องกรองนะครับคุณผู้ชม
เราทำกินเอง ต้องกรองใช่ไหม ต้องกรองมันไส้มันจะได้เนียน นี่นะคะ
สูตรนี้ทำขายได้อยู่นะเนาะ
ค่ะได้ แต่บางคนเขาก็จะไม่ผสมน้ำเลยนะก็จะเอาไข่ล้วนๆเลย
อืม
นี่นะคะประมาณนี้แหละค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
อันนี้ยายลองทำดูก่อนนะคะครั้งแรกค่ะพาลูกทำ
<laughs>
ลองทำให้ลูกกิน
แล้วก็กรองเลยเหรอแม่
ไม่ต้องกรองเลยค่ะเดี๋ยวก็ใส่
ไม่ใช่เอาใส่นี่เลยเหรอครับ
ค่ะนี่นะคะ วันนี้ยายไม่มีกลวยนะคะยายใช้ฝาขวดเลยนะคะเนี่ยวันนี้
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
อ๋อแม่มัดไว้แล้วใช่ไหม
นี่ไส้ของเรา มัดไว้แล้ว นี่ค่ะยายมัดไว้แล้วนะคะ
อ๋อแบบ
ไม่ให้ไข่มันรั่วนะคะ
มัดตูดไว้นะครับคุณผู้ชม
จ้ะ นี่นะคะยายไม่มีกลวยนะคะวันนี้เอาอย่างนี้เลย
<laughs> นี่ครับ วิธีดิบๆบ้านๆ
ทำกินเองค่ะไม่เป็นไรนะคะนี่นะคะ
อ๋อ นี่ครับเข้าไปอยู่ในไส้นะครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
นี่
นี่ค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะเหลือประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปนึ่งหรือเราเอาไปต้มไข่มันก็จะพอดีนะคะมันจะไม่ใหญ่เกินนะคะ
อ๋อเขาจะพองเองเหรอแม่
ใช่ใช่แล้วยายก็จะมัด วันนี้ยายใช้ได้นะคะ <laughs> ครั้งแรกค่ะยายลองทำดูก่อน นี่นะคะเราก็จะมัด ตากล้องช่วยจับด้วยค่ะ <laughs> ช่วยจับไส้หน่อยค่ะ
ช่วยแม่จับไส้หน่อยครับ
นี่ค่ะแล้วเราก็จะมัดไว้อย่างนี้เลยนะคะ
ใช้ลูกคุ้มมากครับ
<laughs> ถ่ายด้วยมัดด้วยจับด้วยนะคะนี่นะคะเพราะว่าไส้มันลื่น
หลับอยู่ดีๆนะครับเคาะประตูเรียกเลยครับ
<laughs> ถึงเวลาทำแล้วค่ะ
<laughs> ลุยๆครับลุยๆ
เดี๋ยวเราก็จะได้กินตอนเช้ากันนะคะวันนี้วันหยุดค่ะ
วันอาทิตย์นะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ ซึ้งนึ่งนะคะแล้วมันก็จะสวยพอดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปทุกอันเลยนะครับคุณผู้ชม
อันต่อไปนะ ไป ค่ะจนกว่าไข่จะหมดนะคะ
ไข่หมดครับคุณผู้ชม
ไข่ไม่พอนะคะ
<laughs> ตีเพิ่มครับผม
2 ใบค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ใช้ไข่เยอะเหมือนกันนะเนาะเมนูอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช้ไข่เยอะจ้ะใช้ไข่เยอะมาก พริกไทยเราไม่ต้องผสมไม่ต้องเติมก็ได้นะคะเพราะใต้ก้นมีพริกไทยเพียบเลยค่ะ เราก็
อ๋อ
เติมซอสหอยลงซอสปรุงรสลงไปหน่อยหนึ่งนะคะนี่ค่ะพอค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วเราก็เติมน้ำนิดนึง
เรามี
จะเปลืองไข่หน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อความอร่อย <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
กรองต่อเลยครับคุณผู้ชม วันนี้วันออกพรรษาแล้วเนี่ยแม่
ใช่ใช่วันนี้วันออกพรรษาเตรียมพระสวด
เสี ยงพระครับเสียงพระสวดนะครับคุณผู้ชม ดังมาแต่ไกลๆเลยครับ ถือว่าได้มาฟังพระสวดด้วยกันครับ เป็นบุญกุศลร่วมกันนะครับ
<laughs> นี่ค่ะคุณยายเทไปเลยนี่ค่ะ
เทไปเลยครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
เส้นยาว โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวตอนดูเราไปนึ่งมานะคะมันเซฟตัวแล้วมันก็จะตึงพอดีนะคะ
นี่ครับ
มา
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยนะคะ
ตอนนี้ผมเปิดแก๊สไว้ให้แม่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปติดเตา กัน นึ่งไว้ก่อน นี่นะคะ นี่นะคะของเรา
โอ้หน้าตาดูดีมากครับ
นี่นะคะ ถ้าอันไหนมันไส้ใหญ่นะคะมันก็จะเปลืองไข่หน่อยนะคะ นี่นะคะอันนี้ไส้ของเราไส้ใหญ่มากเลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
4 เส้นนะคะเดี๋ยวรอให้มัน เซฟตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวนึ่งเสร็จแล้วมาเจอกันครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
นี่ระหว่างรอเรามาติดเตารอนะครับคุณผู้ชม รอสักแป๊บนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ 20 นาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไข่ไหล
ไข่ไหลหมดเลยค่ะคุณยายทำครั้งแรกนะคุณยายมัดไม่สนิทค่ะไม่แน่นเท่าไหร่นะคะไข่ไหลเนี่ยอันนี้เหลือแค่นี้เองนะคะ
โอ้ <laughs> ลองทำครับไม่เป็นไรครับแม่
อันนี้ไม่ไหลอันนี้ไม่ไหลค่ะนี่นะคะ
นี่นะครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็ไม่ไหลนะคะ
ดูผลลัพธ์ครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
ผมไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะเนี่ย มาครับ
นี่มันยายจะทำให้กิน
มันจะออกมาเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยว เราจะลองหั่นดูนะคะ
หั่นปุ๊บไหล
<laughs> หั่นปุ๊บไหลนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ
อ๋อครับผม
นี่นะคะ
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เหรอแม่
ใช่นี่ไง นี่นะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
แต่ที่เขาทำขายก็คือเขาก็
เขาหั่น
หั่นแล้วก็เสียบใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเอาแบบนี้แหละ
นี่นะคะ
แม่กลัวไส้ไหลนะครับ
<laughs> แม่กลัวไส้ไหลหมดค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ
เหมือนอันนั้นเลยแม่เหมือนปลาหมึกเลยอ่ะเหมือนปลาหมึกยัดไส้
เดี๋ยวลอง <laughs> เดี๋ยวเราลองมาเสียบก่อนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ลองเสียบดูครับ ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม
เสียบยังไงดีล่ะไม่ให้มันไหลเนาะ เดี๋ยวลองหาวิธีก่อนนะคะว่าไม่ให้มันไหลนะคะ นี่ เอาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อถ้าเสียบด้านข้างมันจะยากใช่ไหมแม่
ใช่มันจะไหล
ลองเสียบดูไหม
เดี๋ยวนี่นะคะ
แทงยากไหม
มันจะแทงยากหน่อย เอาอย่างนี้แหละเนาะเอาอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ร้อนนะแม่ โอเคได้ครับ
นี่นะคะ
ลองดูนะครับลองดู
นี่นะคะ
ข้างในก็เหมือนไข่ตุ๋นเลยนะแม่เนาะ
ค่ะนี่ไง
อ๋อได้แล้วครับแบบนี้ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันเลยนะคะสองอันก่อนนะคะนี่นะคะ
ครับ เตรียมเตาเรียบร้อยแล้วครับแม่
นี่ค่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
นี่แหละยายทำครั้งแรกต้องแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปรู้แล้วค่ะ
นี่ครั้งแรกนะครับ ลองทำกันครับคุณผู้ชม
นี่ ถ้าเราจะเสียบแบบนี้เราเสียบไปก่อนเลย
อ๋อใช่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  อ๋อใช่เลยแม่
เดี๋ยวเรา ลองดูก่อน
แล้วก็ตัดแล้วก็ยกมาเสียบเนาะ
ใช่
อ๋อนี่นะครับ ค่อยๆ เห็นวิธีกันแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
แบบนี้เลยครับผม
นี่ค่ะอันนั้นเรายังไม่รู้นะคะนี่นะคะ
อ๋อนี่ครับ
สวยงามค่ะอันนี้สวยงามมากค่ะ
นี่ดูดีเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ อ้าวหนูว่าไป ใส่เตาเลยนี่ไงคะ
มานี่ครับโอ้อันนี้สวยๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ครับ แล้วเราก็ ลงที่ย่างได้เลยนะครับ
ทำไปเราต้องหาวิธีไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะมันจะได้ไม่แน่นค่ะ
ไปดูไส้กันแม่
ฮะดูไส้ก่อนนะคะโอ้
นี่
ว้าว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  นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพอเหลืองหน่อยๆนะคะนี่นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะ ครั้งแรกของคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะไข่ออกหมดเลยค่ะเหลือแค่นี้เองนะคะ
อันนี้ไส้ไหลนะครับ อันนี้ย่างอย่างนี้เลยไหมแม่
นี่ไงเดี๋ยวเราก็นี่ไงไม่เป็นไรเสียบไม้เนี่ยนี่
เสียบไม้แล้วเนาะ
นี่ เราก็เอายาวหน่อย นี่นะคะ
มาครับนี่
เดี๋ยวแม่ดูอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เริ่ม เหลืองแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเอาอันใหญ่ๆไว้ตรงกลางนะคะไฟแรงหน่อยนี่นะคะ นี่ค่ะ
นี่อันใหญ่นะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่อันนี้ใหญ่สุดค่ะ นี่นะคะ
โอ้ถ้าทำขายนี่ ต้อง
ต้องดูไส้เพราะว่าไส้เล็กหรือไส้ใหญ่ถ้าเราทำขายเราต้องดูไส้ที่มันเล็กๆมันจะได้ไม่เปลืองไข่
ใช่ใช่ครับ อันนี้ ทำกินเอาสะใจนะครับโอ้โห โหแม่ทำขายนี่ถ้าขนาดนี้ต้องขายแพงมากเลยแม่
ใช่ <laughs>
นี่ครับ
อันนี้ใหญ่มากค่ะ
ไข่ยัดไส้ย่าง ผมก็ว่าแม่จะทำอะไร ไม่เคยกินสักที แล้วผมไม่เคยเห็นเขาขายด้วยนะ
แถวนี้ไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่เหมือนแถวชลบุรีนะคะ แถวชลบุรีมีเยอะมากค่ะ ตามตลาดนัดนะคะ นี่นะคะ
นี่ครับ
อีกไม้หนึ่งนะคะ นี่นะคะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันนู้นก่อนนะคะ นี่นะคะ กำลังเหลืองแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่
อ๋อ
เหลืองมาก เหลืองมากอันนี้
หน้าตาดูดี หน้าตาดูดีอยู่แม่ สวยๆ
เราต้องค่อยๆย่างไป นี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเรามาทำจิ้มครับคุณผู้ชม
นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ เดี๋ยวหั่น
มันคงเหมาะกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยนะมัน
ใช่ใช่
นี่เป็นฝักชีฝรั่งครับ
ค่ะ ที่เขาทำขายนะแม่เห็นบางเจ้าเขาก็ราดน้ำจิ้มเลยนะ แล้วก็ย่างต่อไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้เราทำกินเองเดี๋ยวเราเอามาจิ้มข้างนอกเลย อร่อย นี่นะ
จิ้มให้สะใจเลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ หน่อยหนึ่ง
น้ำตาลมะพร้าวครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำสุกนะคะ อันนี้ นี่นะคะ นะคะ เราก็จะเติมผงนัวลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ประมาณช้อนชา
พริกป่น
พริกป่นค่ะ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะคะ ยายเอา2ช้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเผ็ด เดี๋ยวลูกๆเผ็ดกินไม่ได้นะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ
น้ำปลาครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ 1ช้อนชา 1ช้อนโต๊ะ นี่นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ 1ช้อนค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะนาว ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยว ชอบไม่เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวยายก็จะลองสักลูกครึ่งก่อนนะคะ
บีบมะนาวเลยครับ
นี่นะคะ ทำกันสดๆใหม่ๆอย่างนี้นะคะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขอยายขอชิมนิดนึงนะคะ
ชิมดูครับคุณผู้ชม
เอาค่ะพอแล้วค่ะ นี่ค่ะ
รอบเดียวผ่านนะครับ
นี่เราก็ใส่ผักชีฝรั่งไปเลยนะคะ นี่นะคะ
เท่านี้ก็เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะ
นี่ รวดเร็วด่วนๆครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อยากลองชิมแล้วครับ
นี่นะคะ สวยงามสวยงาม
นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันครับคุณผู้ชม โหที่เขาทำขายนะ น่าจะใส่อะไรสักอย่างแล้วไหมเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าไข่เขาไม่ทะลักเลยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ เลือกไส้ที่มันไส้เล็กๆหน่อย แล้วทีนี้เขาก็อัดไข่แน่น อัดไข่แน่นกว่านี้นะคะ แล้วเวลาเขาไปนึ่งอ่ะไส้ไข่มันก็จะพอดีไส้ไงคะ แต่เขาอาจ
น่าจะใส่
เขาบางทีเขาก็อาจจะใส่แป้งนิดหน่อย พวกแป้งให้มันอยู่ตัวนะคะ
แป้งข้าวโพดอย่างนี้เหรอ
มาใช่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 
ก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
เดาๆกันไปครับคุณผู้ชม
ค่ะ เพราะว่าที่เขาทำออกมามันสวยมากเลยนะคะ ที่แม่ซื้อกินอ่ะ เนี่ย มันจะไม่เหมือนของเรา อันนี้ของเราไม่ได้ผสมอะไรเลยไง
เนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ
ใช่ใช่
ถ้า ท่านไหนที่รู้เคล็ดลับนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เมนูนี้ น่าสนใจนะเนาะ
ค่ะเพราะว่ายายเพิ่งทำครั้งแรกนะก็ลองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าลองใหม่ ลองใส่แป้งนิดหน่อยดูซิว่ามันอยู่ตัวไหมคะ
<laughs>
อันนี้เหมือนเราทำไข่ตุ๋นไงคะ มันก็เลยเวลาเราย่างเราอะไรเงี้ย ไข่มันก็จะหด เนี่ยไส้มันก็จะหดหมดเลย หรือว่าเขาย่างนิดๆหน่อยๆอย่าย่างเยอะไป <laughs> นี่อันนี้ยายก็จะพอแล้วนะคะ
ต้องลองครับต้องลอง
นี่นะคะ
โอเคครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับของเราครับ
นี่ค่ะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ จะได้กินกันทั้งบ้านเลยนะคะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ มาเลยค่ะ
ไข่ยัดไส้ย่างนะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะมาเลยค่ะนี่นะคะ
มาลองดูรสชาติกันครับ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ
นี่นะคะ อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
ไข่นี่ก็ จะออกเค็มนิดๆแล้วก็หอมพริกไทยนะคะแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มนะโหอร่อยมากค่ะอร่อยค่ะหอมไส้ด้วยนะคะ
ลองชิมเปล่าๆดูไหมแม่
ลองชิมเปล่าๆนะคะ ค่ะ
ร้อนไหม
ร้อนหน่อยๆแต่ไม่ร้อนมาก หอมค่ะ หอมพริกไทยแล้วก็หอมไส้นะคะหอมไข่ด้วย
ครับ
มาค่ะมาลองชิมเลยค่ะ
มาลองชิมกันครับคุณผู้ชม
อร่อยค่ะชิมเลย
ครับลองชิมกันนะครับ
เอาเลยค่ะ
รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ
หนูไม่เคยอ่ะหนูลองก่อนเลย
แปลกตา
เป็นไงอร่อยไหม เนี่ย เพราะหนูไม่เคยอ่ะ ต้องลองเลย
มันมีความกลมกล่อมของมัน
ใช่ เพราะอยู่นู่นนะแม่ซื้อกินประจำ
มันจะหอมแบบว่า หอมพริกไทย แล้วก็กลิ่นไข่แล้วเอาไปย่างนะครับมันจะ หอมนัวๆ
ใช่
แปลกๆแล้วก็ไม่มันที่แปลกๆคือมันไม่เคยชิมนะครับ
<laughs> อยู่นู่นนะคะอยู่ชลบุรีนะคะไม้ขนาดนี้นะคะ แพงมากค่ะ25 บาทหรือ30 บาทนะคะไม้หนึ่งเนี่ย
แค่งั้นเลยเหรอ
แพงค่ะ วันนี้ยายมาอยู่นี่ยายก็เลยลองทำกินเองเลยค่ะ
ลอง อร่อยนะแม่ใช่ได้
อร่อยอร่อย กินกับน้ำจิ้ม เนาะเป็นไง
อร่อย
เข้าท่าดิ เดี๋ยวทีหลังถ้าเราซื้อมาเราหาไส้อันเล็กๆหน่อยเวลาเรายัดไปเข้าไปนะยัดไข่เข้าไปเวลามันแฟบลงมันก็จะพอดีใช่ป่ะมันก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงถ้าเราเอาไส้ใหญ่นะเวลาออกมามันก็จะใหญ่แบบนี้เลย
อาจจะต้องเพิ่มแป้งอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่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 
นี่ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกของยายนะคะ
กรณีศึกษาอันนี้
อร่อย <laughs> อร่อยมากค่ะ
<laughs> อร่อยเนาะรสชาติดีมากเลยครับ
อืม
มันได้เคี้ยวไข่แล้วมันก็ได้เคี้ยวหนึบๆของตัวไส้อะเหมาะ
ใช่ใช่ใช่ อร่อยมาก โอ้ย เยี่ยม
เป็นรสชาติที่ผมไม่เคยกินมาก่อน
นี่เพิ่งทำครั้งแรกให้ลูกกินนะคะ
เพราะว่ามันเอาไข่ไปย่างนะผมไม่เคยกินจริง
ใช่ แต่ตอนเวลามัดนะคะมัดให้มันแน่นๆหน่อยวันนี้ยายมัดครั้งแรกอ่ะมันไม่แน่นเลยค่ะมันเนี่ยไข่มันออกมาเลยเหลือแค่นี้เองนะคะ
กลายเป็นไข่น่ารักนะครับ
ค่ะ ต้องมัดให้แน่นๆเลยค่ะนะคะเวลาเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มเงี้ยไข่มันจะได้ไม่ไหลออกมานะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีความรู้เรื่องนี้นะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ
ค่ะ
เรามาแชร์กันนะครับ
ค่ะเพราะคุณยายเริ่มทำครั้งแรกนะคะ เลยยังไม่รู้วิธีเท่าไหร่
แต่สูตรรสชาติเนี้ยอร่อยนะอร่อยจริง
ค่ะ อร่อย
เหมาะกับจิ้มน้ำจิ้มด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้ไข่ ยัดไส้อ่อนย่างนะคะแสนอร่อยค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับคนในบ้านนะครับ
กับ
มื้อเช้านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปกินกับลูกๆหลานๆกันนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย